สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ วันที่ 4 เดือน 4 2568 นะครับวันนี้เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ LC028 นะครับของคุณแม่รุ่งอรุณนะครับ อยู่บ้านโนนกอตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีวนาลัยคือเก่ามาตรฐาน อันนี้คุณแม่เพิ่นใส่โปรฟรีดาวน์นะครับ บ่ต้องใส่เงินเลยจักบาทนะครับ ถ้าใส่งวดปี โอ้ <laughs> มีงวดย่อยนำไหม <laughs> ฟรีดาวน์นะครับ งวดย่อยนี่เริ่มเดือนหน้าเลยนะครับ 2,000 บาท งวดใหญ่ปีละ 115,707 บาทนะครับ 8 ปี นะครับ นั่นแม่เราเตรียม สิเฮ็ดพิธีรับรถแล้วเด้นะครับ ยกมันได้บ่ล่ะแล้ววะ <laughs> ได้แม่เนาะ แน่ ป้าเดียดเราบีบแต่แล้วเรียบร้อยผ่านเป็น 225 e Pro นะครับไทยเลือกยังแกนโลก
รถที่นี้เป็นรถจอดใส่งานแต่ของเจ้าของนี่
นี่ละ ไทยบ่เขาแต่ทางคอนกรีตเพิ่นว่า
ไม่ใช่เลยคือจอดขึ้นมาคือของมัน
รับจ้างที่ตัวรถ
แบบดำใดวะ
แต่ว่าตัวนี้มันก็ต้องไปถามเพิ่น
ใส่แต่ของเจ้าของ
ไฟหลัง LED ไฟหน้า LED
ประมาณนั้น
รับจ้างมัน
นี่
บ่คุ้มหรอก
แม่ครับมันต้องได้จำได้ง่ายๆครับ
ซ้ำฮะอิหยังน่ะปลาเดียด เราสิตั้งผานตั้งคาไทยนะครับอันนี้แม่เราสิเฮ็ดพิธี รับรถก่อนนะครับ อันนี้อุปกรณ์3ชิ้น ครับใบมีดดันดินผานพวนโรตารี่ RX 165E นี่ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยว ออกจากนี้แล้วช่วงบ่าย2บ่าย3ส่งของเสี่ยอุ่มอีกคันหนึ่งนะครับ อยู่บ้านหนองแวง เป็น LC 018 SP นะครับ ใกล้สิเบิดละเหลืออยู่จักคัน3คัน2คันนะครับ เพิ่นเอามาจากนครพนม เสี่ยอุ่มเพิ่นขายนะครับ เดี๋ยวกลับไปจากนี้ก็จะไปส่งคันนั้น สำหรับราคาเงินสดนะครับของ LC 028อยู่ 630,000
สารกล้วยทอดอยู่หน้ารถโอ้ signature แฮง
นะครับ นี่ signature ซั่น
แม่น
635,000นะครับ
หน้ามันเด้
<laughs> ของแถมซองรถพ่วงคือเก่านะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากดาวแบบบ่ใส่คนค้ำนะครับ ก็
ว่ารสชาติเคย
ใส่เงินอยู่แสนกับ
กิน
25,000นะครับบ่ต้องใส่คนค้ำ แต่ว่างวดก็สิ หนักแน่90,000กว่าบาทนะครับ 91,000 92,000งวดหน่อย 2,000นะครับสำหรับ ดาวแบบบ่มีคนค้ำนะครับบัตรที่นี่ดาวแบบบ่มีคนค้ำบ่มีงวดใหญ่นะครับอยู่ 50% 50% ก็230,000นะครับ ซอยส่วนลดเจียวกา35,000นะครับ <laughs> มือเราลดก็ใส่เงิน195,000นะครับ ค่างวดก็สิอยู่ประมาณ90,000นิดๆนะครับ แต่บ่มีงวดน้อย นะครับนั่นคือข้อดี เราขูดสีออก ปลาเดียดเรามาทานเด้ ขูดว่ามันจับว่างเราตั้งผ่าน
ทะเลตัก
โอ้บ้านได้ตังอยู่ว่าซั่น <laughs> <laughs> งานลอย
จมมาจมมาจมเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
งานมาจมเนี่ยเอา
เจ็บเอวมือละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสิจมลงให้ดอก
กูยังไงอยู่มัน
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าไปบอก อีสายมาหาปลาไหลเพิ่นได้นั่น ครับ ได้อยู่ครับแม่ ได้อยู่บ่ทั้งลมแล้ววะ <laughs> ของแถมซองรถพ่วง เดี๋ยวผมสิขนลงให้ครับ <laughs> ได้อยู่บ่ทั้งลมแล้ววันนี้แม่แล้วเอา
เลยครับเลย
นะครับ
บ่ใส่ของไผนะ
ครับ
ไปบอกตั้งสิบครับ
เฮ็ดแต่ให้กับหน้าเจ้าของบ่ไปรับจ้าง
ประมาณนี้แหละเอาเดี๋ยวไปเซ็นสัญญากับอีแม่เป็นก่อนสิพาเราหลุนท่องนำนะครับเผื่อมันมัน
จอดรถ
อย่าว่าสีบครับปัดปานนั้น
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ
ตอนเขาว่างลุงสีนี่ก็ดีครับเอาไม้ห้องดีด้วยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พร้อมจะ